สวัสดีครับ วันนี้จากร้าน Tora Tire shop นะครับผม วันนี้มีลูกค้ามาจัดล้อแท้ Konig นะครับผม มาดูเลยครับผมเป็นล้อแท้ Konig ที่ชื่อว่า Hypergram นะครับผมสี Red Bronze นะครับ สเปคกว้างเจ็ด off ยี่สิบแปด นะครับผมสำหรับใส่ City ใส่ได้เลยนะครับ ไม่ติดนะครับผม สเปคกว้างเจ็ด off ยี่สิบแปด แถมน็อตล้อปลอกสั่นให้ครบๆนะครับ ในราคาแค่ หมื่นห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้น ครับผมได้ล้อแท้แบรนด์เมกานะครับผมผลิตด้วยกรรมวิธีของ Flow Forming นะครับ Flow Forming ของเขาเนี่ยจะเนียนมากๆนะครับ เนียนแบบเนียนยิบคล้ายๆ Matte Process ของ Enkei นะครับผม เพราะว่าเขาค่อนข้างแชร์เทคโนโลยีเดียวกันนะครับ จะเนียนมากๆเลย ยิบยิบมากครับผมครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีตอนจบงานครับ ครับผมไปครับ ครับผมจบงานเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมกับเซ็ตล้อแท้เอ็นเออสวัสดีครับ โอเคครับผมจบงานเป็นที่เรียบร้อยครับ กับล้อแท้ Konig นะครับผมล้อแท้ Konig Hypergram นะครับผมสเปคสิบห้ากว้างเจ็ด off ยี่สิบแปดนะครับผมคันนี้ใส่กับยางเดิมได้นะครับผมเจ็ดยี่สิบแปดใส่กับยางเดิมได้นะครับ เป็นยางเดิมของ City นะครับ เป็นหนึ่งแปดห้าหกสิบสิบห้าใส่ได้เลยนะครับผมยางค่อนข้างใหม่นะครับ ลูกค้าเลยยังไม่เปลี่ยนนะครับ ค่อนข้างสวยมากเลย ก็คือหนึ่งแปดห้าหกสิบสิบห้าจะใกล้เคียงกับหนึ่งเก้าห้าห้าห้าสิบห้านะครับผม ก็ถ้าใครยังรู้สึกว่ายังยางใช้ได้ก็ไม่ต้องเปลี่ยนครับ ก็เปลี่ยนแค่ล้อพอ ล้อในราคาแค่ หมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับผมน็อตล้อปอนสั่นครบ ครบครบเลย ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับสำหรับเคสนี้ลูกค้าตอนแรกเป็นล้อกว้างแปดมาก่อนนะครับผมแล้วล้อแล้วขับในความเร็วมีอาการสั่น ลูกค้าเลยเปลี่ยนเลยครับผมเปลี่ยนเป็นล้อแท้ Konig Hypergram ผมบอกเลยว่าชุดนี้ไม่สั่นแน่นอน ล้อ Flow Forming เนี่ย balance ค่อนข้างดีมากนะครับ อัตราเร่งตอบสนองค่อนข้างดี ผมบอกเลยว่าสบายๆครับผม วันนี้จบงานแล้วครับผม ก็ถ้าใครสนใจชุดนี้นะครับ ก็ทักมาที่เพจ Tora Tire shop ได้เลย หรือว่าเป็นเบอร์โทรครับ ศูนย์ แปด หก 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 เก้า สอง เก้า เก้า นะครับ หรือว่าอีกเบอร์ครับ ศูนย์ แปด หก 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 ห้า เจ็ด เก้า เก้า นะครับผม ก็ถ้าใครสนใจเข้ามาก็นัดคิวไว้ก่อนครับผม ผมจะได้บริการอย่างเต็มที่นะครับผม ครับ ยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ